กราบสวัสดีครับกับพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะพี่ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สิบแปดนะพี่คนคนชอบสมเด็จช่วงเย็นเนี่ยใครชอบสมเด็จวัดระฆังเนาะมีแบ่งปันกันเลยนี่เป็นแบบงานชุดประกวดนี่ครับเป็นงานชุดประกวดเนาะนะครับช่วงเย็นๆช่วงสี่โมงเย็นเนาะพี่ อี พี ที่สิบแปดนะครับฝากช่องด้วยนะครับกับช่องทีเด็ดพระอันบ้านพระเหมาสนใจเบอร์โทรพี่ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง สาม สอง แปด สี่ เจ็ดพี่ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วไทยหรือว่าท่านที่พี่จะ add ไอ ดีมาทางเราก็ได้พี่ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง สาม สอง แปด สี่ เจ็ดนะพี่นะเป็นนี้เป็นชุดงานประกวดมีใบการันตีให้พร้อมนะครับใบการันตีแบบ พร้อมเลยนี่ใบการันตีแบบ สวยๆเลยเนี่ยเดี๋ยวไปชมดูดูรายการแรกนะครับเป็นเป็นใบการันตีเนาะนี่ครับเช่าหาเช่าชมมาได้ใบการันตีแบบแจ๋วๆเลยนะครับ นี่ครับครบเครื่ององค์ประชุมนี่อะไรประมาณนี้ครับใบการันตีนะครับเป็นแบบกระดาษ เอ สี่ ใหญ่ประมาณนี้ครับมีทุกใบเนาะนี่ครับมีสี่องค์ก็มีทุกใบแน่นอนพี่ไม่ต้องห่วงนะครับไปชมรายการแรกเลยนี่ครับเป็นนี่เลยครับ นี่ครับสวยๆเดิมๆนี่เป็นปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับสวยแชมป์นี่งานประกวดมานี่เป็นไง <coughs> มีใบการันตีพร้อมพี่ตรงปกแน่นอนพี่ไม่ต้องห่วงนะครับปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนี่องค์นี้นะครับสวยๆนี่เดิมๆนี่นะครับตรงปกแน่นอนพี่ไม่ต้องห่วงนะครับชุดนี้ตรงปกแน่นอนนะครับ เป็นไงสวยแจ๋วนะครับมีใบการันตีพร้อมพี่ไม่ต้องห่วงนี่ดูดินะครับนี่ เก้าห้าห้านี่ครับรายการที่เก้าห้าห้านี่เหมือนกันเป๊ะเลยพี่เนาะนี่ครับสวยๆนี่เป็นไงเดี๋ยวไปดูพระดีกว่าเนาะนี่ครับมีใบการันตีพร้อมพี่ไม่ต้องห่วงสวยจริงนะครับสวยแจ๋วเขาว่างั้นนะครับลุง อี พี ที่สิบแปดนะพี่เนาะหรือว่าท่านที่พี่ท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมตรงไหนก็ add ไอ ดีไลน์มาทางเราหรือว่าโทรมาทางเราสายด่วนสายตรงครับพี่ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วไทยทุกองค์แน่นอนครับ สวยๆเลยนี่ครับหรือว่าท่านที่พี่จะ add ไอ ดีไลน์มาทางเราก่อนก็ได้นะครับ สวยเดิมตามท้องเรื่องพี่ไม่ต้องห่วงองค์นี้นะครับช่วงสี่โมงเย็นถึงห้าโมงเย็นนี่จับจองก็ได้เลยนะครับสวยจัดคม อ่ะพี่ว่าไง สวยแจ๋วพี่สวยแจ๋วเนี่ยครับคมๆเนื้อแบบจัดจริงนะครับปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนี่ข้างหลังเป็นหลังแบบนี้ลงรักปิดทองมานี่เป็น เนื้อแบบสวยๆเลยนี่โหเป็นไง นี่ครับแจ๋วจริงสวยจริงพี่นะครับ นี่ครับองค์ที่หนึ่งนี่เป็นไงองค์ที่หนึ่งนี่มีสี่องค์นะพี่วันนี้มีแบบสี่รายการนี่ครับจับจองก็ได้เลยนี่ครับสี่รายการองค์นี้นี่ครับแบ่งกันไปแล้วกันพี่เนาะนี่เป็นปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันงานประกวดเดิมๆนี่ครับมีใบการันตีพร้อมนี่เป็นใบประกาศนียบัตรเกียรติคุณนะครับประมาณนี้ให้ไว้เพื่อแสดงว่าในพระปิดตานะครับหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันพิมพ์หลังแบบนะครับธนบุรีนะครับปิดตานะครับยอดนิยมนะครับรายการที่เก้าห้าห้านะครับคุณสุริจิตนะครับบุญนาคนะครับ ได้รางวัลที่หนึ่งนี่เป็นไงนี่ครับมี นายพลเอกประทิตประทิตนะครับบุญเลิศนี่เป็นประธานจัดงานนี่อ่ะนี่ครับสวยๆเดิมๆพี่ดูดิ ครับแบ่งกันไปนี่ก็ได้ เอ สี่ นี่เขาเคลือบแม่งดีเนาะนี่ครับเขาเคลือบแม่งดีเลยนะครับเป็นนี่เขาเคลือบมาแบบสวยๆเลยนี่ข้างหลังเป็นไงขาวๆแบบนี้แต่เขาเคลือบ เคลือบในกันนงกันน้ำเนี่ยแบ่งกันไปนะครับชุดนี้นะครับใครชอบองค์นี้ก็โทรมาสอบถามราคากันได้เลยนะครับจับจองกันได้แน่นอนไม่ไม่มีไม่มีแพงนะครับราคาแบบแบ่งปันกันเลยนี่เป็นไงชุดประกวดเนาะนี่ครับชุดนี้เลย นี่เป็นไงแคปแคปกันไว้เลยนะครับปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับสวยแชมป์โลกนี่ครับเขาว่างั้นอ่ะนะครับรายการนี้นะครับสวยๆเลยนี่ตรงปกแน่นอนนะครับ นี่เลยครับสวยๆเดี๋ยวผมใส่ ใส่ที่แป๊บนึงเนาะนะครับรายการที่หนึ่งที่ปิดตาหลวงพ่อแก้วเนาะนะครับใครใครชอบก็โทรมาสอบถามได้เลยนะครับองค์ถัดไปเป็นนี่เลยครับเป็นนี่เขาเรียกว่าอะไร สมเด็จนะครับพิมพ์ใหญ่ไหมเดี๋ยวผมดูใบก่อนนะครับ นี่ดูมีใบการันตีพร้อมพี่ไม่ต้องห่วงนะครับใบการันตีแบบ พร้อมเลยนี่เป็นไงนะครับใบการันตีแบบใบใหญ่ๆเลย <coughs> นี่ครับใบการันตีพร้อมนี่คมๆเลยนะครับเขาเรียกสมเด็จ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นี่ จังหวัดกรุงเทพมหานครนี่โต๊ะที่อะไรโต๊ะที่ห้าศูนย์นี่เป็นไงรายการที่ห้าศูนย์นะพี่เนาะนี่ครับสวยๆนี่เป็นไงเดิมๆพี่เนาะ นี่ครับประธานงานประกวดนี่พี่ดูลายทรงลายเซ็นปั๊มปั๊มตางานประกวดไม่ดีนะครับเดิมๆพี่เนาะใครใครชอบองค์นี้ก็โทรมาปิดนะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่องค์นี้นี่เดี๋ยวผมจะออกให้ดูนี่ผมจะ มันตรงปกพี่ตรงปกแบบคมๆผมบอกเลยนะครับ ตรงปก ชัดแจ๋วผมบอกเลยนะครับ ตรงปกชัดแจ๋วนี่ดู ดูดูเนื้อเป็นไง นี่ครับเดิมๆเนาะนี่ครับสำหรับเดี๋ยวเก็บไปก่อนนี่ให้ดูภาพก่อนเนี่ยตรงปกแน่นอนพี่ไม่ต้องห่วงนะครับ นี่ครับตรงๆเลยนะครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับเป็น สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับวัด จังหวัดกรุงเทพมหานครเนี่ยเบญจภาคีเลยนี่รายการที่ห้าสิบนี่นาย ชาติปุญยุทธนะครับ อังกิ นันนี่ประมาณนี้ได้รางวัลที่หนึ่งนี่โอ้โหเป็นไงสวยแชมป์นี่ครับปีสองนี่ไปไปประกวดมาวันที่วันที่อะไรนะสองห้าสามสามเจ็ดสามเก้านี่ประมาณโอ้โหหลายปีพี่หลายปีประมาณยี่สิบสามสิบปีประมาณนี้นะครับประธานนี่กรรมการจัดงานนี่โอ้โหเป็นไง นี่ได้รางวัลที่หนึ่งนี่ลุงบอกเก็บไปนานจัดดูดูนี่ก็รู้แล้วพี่ว่าเก่าขนาดไหนนี่ใบกิตติคุณ <coughs> นะครับมีเลี่ยมกรอบมาดีพี่ไม่ต้องห่วงเลี่ยมกรอบมากันนงกันน้ำนะครับ อี พี นี้แบ่งไปกันไปเลยนะครับดูพระดูเนื้อดินะครับเกรดทะลุซุ้มดูนะครับความเก่าความคมเนื้อหาแบบจัดจ้านจริงนะครับ อี พี ที่สิบแปดนะพี่ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้เป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วย อี พี นี้แบบจัดจ้านจริงครับเก่าเก็บคมชัดเจนแน่นอนนะครับ อี พี นี้นะครับ อันนี้เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่โอ้โหเป็นไงดูเนื้อนี่นะครับคราบเน่าเนื้อหาแบบจัดจริงครับพี่เนาะนี่ครับคราบเน่านี่มวลสารเป็นเม็ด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 กันเลยนี่ใบมีใบการันตีนะครับ มีใบการันตีรองรับแน่นอนนี่เป็นไง ความเก่าดูดิ ความคมเนื้อหาแบบจัดจริงนะครับจัดจัดเลยนะครับใครชอบเนี่ยครับใครชอบเก็บสะสมก็โทรมาสอบถามก็ได้ราคาเท่าไหร่นะครับองค์นี้นะครับเป็นไง สมเด็จวัดระฆังนี่ครับแบ่งกันไป อ่าพี่ว่าสวยปะล่ะครับมีใบการันตีพร้อมพร้อมกล่องนะครับกล่องแบบตรงรุ่นแน่นอนนะครับตรงปกนะครับสวยๆเลยนะครับองค์นี้อ่ะแบ่งกันไปเนาะพี่เนาะนี่ครับรายการที่สองนะครับวันนี้มีสี่รายการเนาะนะครับมีสี่รายการจับจองก็ได้พี่ใครชอบองค์ไหนนะครับจับจองก็ได้เลยนี่เป็นไง เป็นไงแบ่งกันไปนี่มีใบการันตีพร้อมนะครับ องค์ที่สองสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ ผมเก็บก่อนแป๊บนึงเนาะ องค์ถัดไปเป็นองค์ที่สามนี่อันนี้เป็นสมเด็จอะไรเกศชัยโยไหมนี่องค์ที่สามนี่ พร้อมใบการันตีเลยนี่ครับ นี่ครับพร้อมใบการันตีเลยสมเด็จ เกศชัยโยนี่วัดเกศชัยโยนะครับจังหวัดอ่างทองนี่พี่ว่าไงจังหวัดอ่างทองเนื้อผงเนี่ยครับ นะครับโต๊ะที่นะครับรายการที่หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับนายสุ สุรพลไหมนะครับสุรพลนะครับ นี่เป็นไง พ้องงามนี่ครับได้รางวัลที่หนึ่งนะครับนี่เป็นไงสมเด็จเกศชัยโยนี่เขาดูเนื้อเนื้อสวยๆเลยนี่ออกบัตรเมื่อที่อะไรนี่ วันอาทิตย์นี่ครับกุมภาพันธ์นี่ปีสองห้าสี่หกนี่ครับเป็นงานงานประกวดนี่ นี่ดูลายเซ็นกรรมการนี่นะครับ โอ้สวยจริงพี่สวยจริงนะครับตรงปกแน่นอนพี่ไม่ต้องห่วงโอ้โหเป็นไงความเก่าเนี่ยถึงยุคถึงสมัยพี่ไม่ต้องห่วงความเก่าเป็นความเก่าความคมนะครับถึงเขาออกบัตรแท้มาให้นี่อะไรประมาณนี้ครับสวยๆเลยนะครับพอได้รางวัลที่หนึ่งนี่เป็นไง นี่ครับสมเด็จเกศชัยโยนะครับเก็บสะสมได้เพราะพี่มันมีใบการันตีนะครับอย่างคุ้มผมบอกเลยนี่ใครได้ไปอย่างคุ้มนะครับสมเด็จองค์นี้นะครับ สมเด็จเกศชัยโยนี่พี่ว่าไงดูดิเนี่ยคราบโอ้โหคราบเก่าเลยดูลงดูทองนี่ครับเก่าๆเก็บๆเลยดูคราบกูเก่าๆนะพี่ว่าไงแจ๋วจริงพี่แจ๋วจริงองค์นี้นะครับไปกันไวๆนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สิบแปดนะครับเจอกันประมาณช่วงสี่โมงเย็นถึงห้าโมงเย็นนะพี่เนาะผมจะลงคลิปทุกวันนะพี่เนาะนะครับนี่ครับแบ่งกันไปแบ่งกันไปนะครับเป็นงานประกวดวันนี้ช่วงเย็นๆก็พูดติดๆขัดๆหน่อยก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับฝากกดกระดิ่งเพื่อมีการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยครับช่วงเย็นๆแบบนี้ครับสมเด็จงานประกวดนี่อะไรประมาณนี้นะครับ นะครับคนชอบสมเด็จเนาะนะครับมีหลายแบบสมเด็จมั่งนะครับปิดตามั่งแล้วแต่ ผมจะได้มานะครับอันนี้มันมาแบ่งปันนี่โอ้โหความความเก่าดูดิ ความเก่าความคมหรือว่าท่านพี่ๆท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมเนาะนะครับ add ไอ ดี ไลน์มาทางเราได้หรือว่าโทรมาสอบถามราคาก็ได้เลยนะครับนะครับจับจองก็ได้พี่จับจองก็ได้สวยๆนะครับสวยแชมป์นะครับองค์นี้นี่ดูคราบทงคราบทองคราบแดงๆนะครับแบ่งกันไปนะครับสวยๆนี่มันเดิมๆมาพี่เนาะนะครับได้มาอย่างนี้เลยนี่เป็นไงตกปกแน่นอนพี่ไม่ต้องห่วงนะครับสวยๆเนี่ยผมจะถ่ายรูปให้ดูใครชอบองค์ไหนเนาะนะครับองค์นี้แบ่งกันไปนะครับสมเด็จเกศชัยโยนะครับวัดเกศชัยโยจังหวัดอ่างทองนี่ครับสวยแชมป์แน่นอนนี่ เป็นไงพี่มาสวยเดิมเนาะนะครับมีใบมีใบประกวดมีใบการันตีไว้ให้นะครับนี่อ่ะแบ่งกันไปองค์ที่สามนี่ครับ โทรมาสอบถามราคาได้แล้วพี่เนาะนี่ครับใครชอบองค์ไหนโทรมาสอบถามราคาก็ได้เลยนะครับองค์ถัดไปเป็นองค์สุดท้ายแล้วนี่เป็นไงองค์สุดท้ายนี่อันนี้ก็เป็นใบการันตีโอ้โหอันนี้โคตรเก่านะครับโคตรเก่านะครับใบการันตีโคตรเก่าผมบอกเลยนะครับองค์ที่สี่องค์สุดท้ายนี่เป็นไงใบการันตี นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่โอ้โหนี่เป็นไงนะครับสมเด็จวัดระฆังในจังหวัดกรุงเทพนี่เนี่ยเขาเรียกว่าพระเบญจภาคีนี่พิมพ์ใหญ่เนี่ยลำลำดับนี่หนึ่งสามหกนะครับคุณปะ คุณประชิมเนี่ยครับทัตรประวัติเนี่ยประมาณนี้ นี่โอ้โหเป็นไง รางวัลที่หนึ่งนี่เป็นไง ออกบัตรเมื่อวันที่อะไรสองห้าสี่สาม นี่ครับ นี่ณห้างพันทิพย์พลาซ่านี่เป็นไงประตูน้ำกรุงเทพอ่ะพี่ว่าไงนี่ดูดิ นี่ครับ ดูประธานนี่ประธานกรรมการ การดำเนินงานนี่ ธนเดชนี่ครับภูผางามนี่พี่ว่าไงแจ๋วจริงพี่แจ๋วจริงนี่ดูดินี่เดี๋ยวดูไปดูเนื้อนี่ครับ ดูเนื้อแบบสวยๆนี่ครับองค์นี้แบบแจ๋วจริงพี่แจ๋วคมคมชัดเจนงานประกวดเนี่ยครับนี่แกะยากหน่อยนี่ไม่ต้องแกะเอาเบาเนาะต้องแกะเอาเบาต้องใจเย็นๆกันเลยนี่เป็นไง สวยจริงพี่นะครับตรงปกพี่ดูแล้วกันนะครับ ตรงปกคมชัดเจนคมชัดลึกตรงปกแน่นอนพี่นะครับพระเราไม่มีการสับเปลี่ยนนะครับปิดแล้วปิดเลยนี่ครับโอ้โหความเก่าเนี่ยเดี๋ยวผมปรับไฟให้แป๊บนะครับ ปรับไฟให้เห็นใกล้ๆกันเลยนะครับสวยแชมป์เลยพี่องค์นี้เนี่ยครับสวยแชมป์เนี่ยครับเป็นไงนี่ความเก่าความคมดูดิ เนี่ยครับดูรอยคงรอยขีดรอยโอ้โหเนี่ยมันเก่าจริงพี่เพราะได้งานประกวดมาผมก็ได้บ้านมาอย่างนี้นะครับ นี่เป็นไง เก่าเก่าเดิมๆเลยนะครับเดี๋ยวผมปรับไฟมันไม่แจ่มอีกนี่ครับอ่ะสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเนี่ยครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เหมือนกันเนี่ยครับองค์นี้องค์ที่สี่นะพี่เนาะใครโทรปิดก็บอกองค์ด้วยองค์ที่อะไรองค์ที่สี่องค์สุดท้ายของวันนี้แล้วเนี่ยครับสมเด็จ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่เนื้อแบบแน่นๆนะครับดูเนื้อแน่นๆดิเป็นไงเนื้อเด้งๆออกมาเลยนี่มวลสารแบบดีจัดนะครับใครชอบองค์ไหนก็โทรปิดพี่เนาะดูข้างหลัง นี่ครับดูข้างหลังเลยมีใบการันตีพร้อมพี่ไม่ต้องห่วงนะครับ อี พี ที่สิบแปดช่วงเย็นๆช่วงสี่โมงเย็นถึงห้าโมงเย็นเนาะนะครับผมจะลงคลิปทุกวันให้ท่านพี่ดูนะครับได้งานประกวดมานะครับได้งานประกวดมานะครับสวยๆเลยนี่ครับ นี่ครับลุงชอบแบบ แล้วลุงกับคุณยายชอบแบบเก็บสะสมพระแล้วไปแบบฝาก ฝากไปงานแบบไปไปประกวดแล้วได้ที่หนึ่งมานะครับสวยๆเลยนี่ครับเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นี่ครับ กรุงเทพมหานครนี่อันนี้เป็นที่ออกบัตรห้างพันทิพย์พลาซ่าด้วยประตูน้ำกรุงเทพนี่เป็นไงนะครับตรงปกแน่นอนพี่ไม่ต้องห่วงตรงปกแบบตรงๆคลิปเลยนะครับสวยๆเนี่ยไม่มีการสับเปลี่ยนไม่มีการสับเปลี่ยนปิดแล้วปิดเลยเนาะองค์นี้นี่ครับสวยๆจริงๆนี่ครับ ให้ท่านบีดูก่อนนี่ครับนะครับคลิปวันนี้คลิปแบบช้าๆไอ้คลิปคลิปไวนะครับคลิปประมาณสิบกว่านาทีเนาะนี่ครับแบ่งกันไปนี่ใครชอบองค์นี้เนาะนี่ครับเป็นแบบสวยจริงพี่สวยแชมป์อ่ะนี่ครับแบ่งกันไปนี่ครับนี่มีใบการันตีพร้อมเนาะองค์ที่สี่พี่จำไว้แม่เนาะนี่เนาะนะครับเดี๋ยวผมเก็บก่อนนะครับใครชอบ ใครชอบองค์ไหนโทรมาปิดได้เลยนี่มีที่เก็บอย่างดีนี่ครับมีที่เก็บมีที่แบบใส่อันนี้ไว้อย่างดีพี่ไม่ต้องห่วงนี่ครับใส่ใส่อันนี้อย่างดีเลยนี่ครับวันนี้ก็มีพระให้พี่เลือกหาเลือกชมหลายองค์จุใจอีกเช่นเดิมพี่เนาะนี่ครับใครชอบองค์ไหนก็โทรมาปิดได้เลยนะครับมีสี่องค์นะครับมีสี่องค์พร้อมใบการันตีนี่ครับ วันนี้ ฝากช่องด้วยนะครับกับช่องทีเด็ดพระอันบ้านพระเหมาสนใจเบอร์โทรพี่ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง สาม สอง แปด สี่ เจ็ดนะพี่ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วไทยหรือว่าท่านที่พี่จะ add ไอ ดี ไลน์มาทางเราก็ได้พี่ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง สาม สอง แปด สี่ เจ็ดนะพี่เนาะนะครับมีแบบสมเด็จใบการันตีให้เลยนะครับครบเครื่องนะครับ อี พี ที่หนึ่ง หนึ่งแปดนะครับ อี พี ที่สิบแปดช่วงเย็นประมาณสี่โมงเย็นถึงห้าโมงเย็นวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านพี่ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชม อี พี ที่หนึ่ง หนึ่งแปด สิบแปดนะพี่วันนี้ก็ขอขอบคุณครับผม